เก่งเสร็จยัง เก่ง
ครับ
เสร็จยัง
ยังครับ
เสียเป็นรอยนะเสียชื่อหมด
ไม่ต้องใส่ให้มันสุดชนนะ
ชนนะ
ไม่ต้องชน แบบ
โยกตรงนี้ด้วยนะ90 องศา นี่ไงเห็นเพื่อนทำไหมเนี่ย
ปกติต้องรอที่ในกำลังเลย
การใส่ดอกเข้าไปสุดก่อนใช่ไหม
ใช่ให้สุดก่อนแล้วก็โยกนี้แค่45 องศานี่เกินแล้ว ใส่เข้าไปสุดก่อน
ใส่สุดก่อน
ใส่สุดก่อนพี่ยังไม่เปิดไฟเลยโอ้พี่ไม่เปิดนี่หรอ เอาออกนะ เอาออกนะ
เอาแล้วเปิดมา
เปิดไฟหน่อยครับ
ไม่ใช้
ลองไปดูนะ พี่ เปลี่ยนสวิตช์อันนี้หน่อยตรงนี้ stand by stand by combine break
ไม่ใส่สว่านดอกสว่านนี่เลย
ยัง
แล้วใส่
ไม่อยู่
ที่ใส่ถูกแล้ว
Good.
ตัวนี้ ต้องอยู่ตรงนู้นตรงตัวไกด์ นั่นแหละครับ
อันนี้ตั้งแบบช่างกุญแจนะ แล้วจะมีตั้งแบบเด็กใหม่นะยังไม่ได้สอน
ครับ ล็อกทิ้งขึ้นมา
ใช้เหล็กสีดำ
ยังไม่รู้ทุกอย่างกูเลยเนี่ยตอนนี้
จะรู้ได้ไงไม่เก็บไว้
อีกนิดนึงนี่มึงแบบ
ถ้ามี6 ล้านไปแล้วอย่างไม่รู้
6 ล้านนะโอ้โหชีวิต
ไม่6 ล้านไป
แค่6 ล้านเอง
60,000ไม่เอาเก็บไว้ก่อน
เออ
สอเข้ามาเลยครับสอเข้ามา
ทำไมมันออกพี่
ฮะ อะไร
ไม่ออก
ทำไม
ทำไมมันใส่ได้ปะ
มันไม่ขยับเหรอขยับไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคือ
หมุนจนจะสุดแล้ว
มันเป็น password เข้าไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องหมุน
หรือไม่ใช่
ไหน
นี่ก็ได้
ไหนไหน
มันใส่ได้อ่ะ
เนี่ยแสดงมันไม่ใช่แล้ว
ไหน ลองเอาไอ้ตัว
เขาเห็น เสร็จแล้ว
ดอกไกด์ ลองใส่ดูที่ใส่ได้หรือเปล่า
ได้เหมือนกันนะ นี่จนสุดแล้วไม่ออก
อาจารย์ไอ้ตัวนี้มันไม่ออกอ่ะไอ้ตัวที่จะใส่ดอกเนี่ย
อะไรไม่ออก
ทีนี้
มันไม่ออก
มันยังซิงๆอยู่ดิ
โอ้โห รุนแรง
ไม่รู้ว่ายังใหม่อยู่
ออกยาก
เอาละครับ
พี่นกกับเรื่องนี้ไม่เก่งหรอก อ่ะ
ออกไปอีก เอาไอ้ตัวสีดำๆมาเลย
อันนี้เรายกเองเมื่อกี้เหรอ
ตัวสีดำๆไอ้แผ่นอ่ะ
โอเค
แบบนี้นะ
แผ่นไหนที่ใส่เข้าไป
ใครเสร็จแล้วบอกเลยนะจะสอนต่อไป
เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับเสียบเข้าไปในร่องนี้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 เสียบเข้าไป
คิดว่าเสร็จได้
นี่เหรอพี่กลางนี่เหรอ
มันสูงไป
เสียบเข้าได้ไหม
เห็นตรงนี้มันเตี้ย
เสียบเข้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็เอาแผ่นบางๆแผ่นบาง
มันต้องต่ำนิดนึง อุ้ยสูงปี๊ดเลยอ่ะ ไม่ได้มันจะดีเหรอ
ได้ยัง
มันจะหมาหน่อย
ได้ไหม
ไม่ทันไรตาเริ่มแดงแล้วดูดิ
นั่นแหละครับคาไว้ คาไว้งั้นแหละไม่ต้องเอาใหญ่มากไว้แค่นั้นไม่ต้องมันเยอะ
ตัวดอกเนี่ยครับ อันนี้สูงไปใช่ไหมครับ
ปรับลงมาหน่อย
แต่อันนี้ได้
เอาดอกนี้
อันนี้ได้นะปรับลงมานิดนึง
แล้วใช่ไหมครับ
ใส่ให้ปลายมันชนนี่
ทำได้ดีไม่ต้องรีบเพื่อนเพื่อนยังไปไม่ถึงไหนเลย
แล้วก็ล็อก
ล็อกปลายชนยัง
ชนนะครับ
กระดกว่า
นี่ทำอย่างนี้
ให้มันเป็นแนวนี้ในเวลาใส่
ดอกลดลงมันไม่มี
ทำอย่างนี้อันนี้
ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้
จากนี้กดไปมันจะไม่กัด
เสร็จยังทำอะไรเนี่ยไม่ทำอะไรผมไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับเมื่อกี้ตั้งกระดอกมันก็เท่ากันนะครับแต่พอมาปล่อยอย่างเงี้ย
ดอกมันหนานี่หนา
อันนี้
ก็ต้องปรับไอตัว
มันมี
เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้น
เหมือนกับ เขาเรียกอะไรเหมือนกับสุญญากาศ
ดึงออกพี่
ก็ต้องปรับตัวไกด์ขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วเอาตัวนี้ออก
ที่
แล้วก็ไปใส่ด้าน
ทำผิด
หนึ่ง
ตัว ญี่ปุ่นไอ้ตัวอิตาลีหนาเลย
แล้วก็เอาไอ้ดอกที่เราจะตัดใส่
ตัวนี้
ตัวญี่ปุ่นหนา
ยาก มันไม่ตั้ง ไม่ดีแต่นี้พี่ไขไปนี่แน่นเกินไป
นั่นละแล้วก็ล็อก
เราใส่เข้า
พี่ไขเข้าเกินไปใช่ปะ ไขแน่นมากไป มองตาดู
เดินหน้า
แต่นี้ พี่ทำข้อตา พี่ไขแน่นไปได้ไหมพี่ไขแน่นไม่พอพี่ดันได้ไหม ได้
ตัวนี้
พี่ทำเป็น step นี้ step คืออะไรใส่เข้าให้สุดแค่สุดๆเนี่ยทำได้ไหมใส่เข้าสุดแค่สุดๆแค่เนี้ย
แค่สุด
แค่สุดแค่นี้ไม่เห็นยากสุดปุ๊บแล้วไงต่อ
ล็อก
พี่ก็วางนี่
ล็อก
ได้ไหม
ล็อกแล้วลองปล่อยมือ
ได้ไหม ทำผิดหักนะดอกไม่ใช่ถูกนะ
แล้ว
ตัวนี้จริงๆเราเอาขึ้นมาน้อยไปนะ ไม่รู้ว่าพี่ทำอะไร
ไม่ล็อก ใช่ไหมเดี๋ยวผมล็อกไม่ออก
ปุ๊บ พี่ไปไขจนมัน
มันก็สุดแล้ว
เมื่อกี้หน่อยมันไม่ขูดกัน มันไม่ขูด ปุ๊บ เสร็จแล้วก็วางเข้าไป
ล็อกไว้ไหม
เอาสุดมีสามล็อก
เอาลงมือ
ล็อกปุ๊บ
ออกข้าง
ไขออกสิ
ข้าง
ไขเอาตรงนี้ออกนะ
ลงหน่อย
ห่าง
ห่างใช่ไหม
ห่าง
ห่างเอาลงไปอีก แตะตรงนี้หน่อยขายตรงนี้ก่อน
พื้นที่ว่าง
อ่า
โอ้
มัน
มันก็ยัง
มันห่างจากตรงนี้หรือเปล่า
ห่างพี่
ห่างเยอะเปล่า
ห่างเยอะ
ห่างเยอะก็ไขไอ้ตัวนี้ลงมา
ปล่อยนี่ลงมา
พี่นี่เป็นไงบ้าง
คือ ต้องบอกตรงๆเลยไม่เคยจับเครื่องมือเลย
จับไม่มีมันจะเป็นช่าง
ครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ทีนี้
ขายดีๆระวังหวาน
โอ้ยเดี๋ยวเอาใส่นี้นะ
อย่าไปไขนั่น
เดี๋ยวเปิดเครื่องสะบัดนะ อันนี้เสร็จแล้วนะ เสร็จไหมไม่เสร็จ เราจะปล่อยตรงนี้เข้ามา ดูดิปล่อยลงมา ตามที่เราตั้งเครื่อง K16 ไว้ไหมเนี่ยเป็นเหมือน K16
นะฮะ
ทีนี้
ขายนั่นไว้ว่าเมื่อกี้
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะเรายกลงมา ได้ไหม ง่ายๆทำเอง
ทำไมขายแน่นจัง
เรียกได้
อย่าไปขายแน่นมาก
เฉยๆครับดู
กลัวมัน
ไม่รู้อาจารย์ตั้งไงแล้วไม่รู้อะ
ใช่ไหม
ยังไม่ได้
อย่าไป
ก็ตั้งลงหน้าจอก็รู้แล้วไม่มีใครยุ่งอะ
ล็อกแค่พอแบบว่า
ไม่มีอะไร
ให้นั่นพอ
แล้วขั้นตอนต่อไปไงต่ออยู่เฉย
ไม่ได้
อยู่เฉยคือ
อีก10 วันค่อยถอน
เดี๋ยวอาจารย์จะหาวิธี
เอามาชนนี่
เอาวิธีถอน
เอาลงมาชน
ยังอ่ะยังไม่อยากเลย
งั้นกลับบ้าน
อย่าเพิ่งเอาลงมาชนก่อนเลื่อนมาให้ลงมาชน
ชนนะจนเลื่อนแต่ตรงนี้
ไม่ใช่ชนตรงนี้ดิ
อ๋อ ติด
ติดใช่ไหมดันขึ้นมาก่อน
มาไง มาเลยอาจารย์
นี่มาเป็น
ใส่รองเท้า
ไปทำไม
มาสอนการถอน
ที่เดี๋ยวสอนเลย แต่ไม่ต้องถอนออกมาไง
ไม่อ่ะ
ไม่รู้วิธีการถอนเลยไม่ต้องกดคำไม่ต้องถอนอาจารย์
เราต้องดูปาก
เนี่ยเอาเข้าไปตรง เนี้ย แล้วก็เลื่อนลงมา
คือจริงๆขั้นตอนอาจารย์เยอะเกินไปด้วย
ตรงชนยัง
ใช่
อันนี้แล้วอันนี้ชนยัง
ก็ เอา
อันนี้มันกดลูกกุญแจพี่เห็นรอยมันเป็นรอยแล้ว
แต่คืออาจารย์ต้องไป อยู่ดี
กดลูกกุญแจ
ครับ
กดลูกกุญแจแสดงว่าเอาลงมามากอะดิ เดี๋ยว ดันเดินหน้าไปก่อนอย่าเพิ่ง
โดด
ดันเดินหน้าเข้าไป
ตรงเป็นเส้น
เอามาแถวนี้ เอามาอย่าลากเอามาแถวนี้
อยู่ทุกวัน
ตั้งอยู่ในระดับตรงนี้
โอ้เดี๋ยวจัดการโอน
แล้วมันสีกับลูกกุญแจแล้วใช่ไหม
ครับ
โอนให้เลย
เอาขึ้นไปอีกนิดนึงนิดนึง
งั้นผมสอนวิธีโอนจบ
ใช่ครับ
สอนตรงนี้เลยเนี่ยโอนมาให้
ทำไม
ลงลงตรงนี้มันต้องลงไหม
ผมเลยเนี่ย
เรื่องนี้แม่งคุยกันเรื่องเงินแบบมันไม่อยู่
นะ
จ่ายเป็นเงินปล่อยแล้ว
สอนวิธีโอน
อาจารย์ไม่
วิธีสอนวิธีโอน
มึงไม่ต้องสอนหรอกวิดีโอมี
มันพอดียัง พอดีหรือเปล่า
ยังเลยพี่หน่อย
ไหนพี่ล็อกตัวนี้ก่อนไอ้ล็อกตัวแดงๆข้างๆนี้ก่อนตัวแดงๆข้างๆแดงๆเนี่ย
จริงเหรอ
ล็อกหรือเปล่าคลายออกก่อน
อยู่ที่ไม่ได้ เออมึงก็ไม่รู้เรื่องเลย500 บาทใช่500อะไร
ลองล็อกดิ
500 500 บาทหรือ500
500 บาท 500 US
ไม่เท่า
500 US ก็ดูเต็ง
ไม่เท่ากันหรอ
ผมซื้อน้ำเลี้ยงมา
ซื้อน้ำมาเลี้ยง
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่แต่ใจ
สูงกว่านี้
ง่วง
หรือเท่ากันไม่รู้ผมไม่รู้
เดี๋ยวผมซื้อมาเลี้ยง
กินกาแฟไม่กูกินกาแฟแพงในกาแฟ
เดี๋ยว
ลาเต้
ดันเข้ามาให้สุดดิ
โอ้เอสเปรสโซ่เนี่ยบ้า
ดันไอ้ตัวนู้นแหละคันโยกดัน
ง่วงอะไรอาจารย์
เข้าไป
เอาใบกระท่อมไหม
ดันเข้าไป
จะลื่น
ดันเข้า
อาจารย์เราคลาย
ดันเข้า
แล้ว
ใครกินกระท่อมมายกมือขึ้น
อาจารย์ผมคลายเสร็จแล้ว
อันนี้อัดวิดีโออยู่นะ
เราดันขึ้นไม่ได้
ไม่เอากาแฟให้มันอาจารย์
เสร็จยังงงไหมไม่งงหรอกทำมาตั้งนานแล้ว4 ปีเนี่ย
ไม่ใช่ล็อกตรงนี้
เอาอาเต้เซเว่นอีเลฟเว่น19 บาท
ก็มันมีแค่ตัวกดไม่ครับ
เออนั่นแหละกูเอานั่นแหละ
แล้วมันเรียกเอสเปรสโซ่มันเรียกแบบไอ้อาจารย์
ปึ๊บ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 เนี่ยสุดยอดครับ ถามอะไรนะ
ตัวนี้ผมยังไม่ล็อก
อยากนี้
ดันไม่ขึ้น
พี่ต้องล็อก
หรือมันสุดแล้ว
ล็อกเลย
โอ้นี่ข้ามมากเกินไปนี่มากเกินไปนั่นเนี่ยนี่คุณไม่เข้าใจกับว่านี่เหรอ สุดไปไม่ออกเนี่ยออกมา ล็อกเลยล็อกเลย ล็อกเนี่ยล็อกเลย อุ้ย เข้ากับมือ ไหนละ ไหนละ เสร็จยัง มาพี่นิด
ลอยบอก
พี่นิด อันนี้ผิด ด้านนี้บอกให้ลงมาง่ายสุด
อันดับแรกใส่ดอกสุดก่อนใช่ไหม
เออแค่ใส่ดอกสุด
แล้วก็ค่อย
ใส่ดอกสุดแล้วก็ชนตรงปลายแล้วก็ชนตรง ชนตรงดอกแจสุด คนอื่นไม่ได้สอนนี้นะคนอื่นสอนโหดกว่านี้อีก สอนใช้วิธีโหดกว่านี้โหดมากเลยแล้วตกใจแล้วเครื่องก็พังเลยแล้วเขาก็จะขายเครื่องใหม่ผมอยากให้เครื่องเนี่ยอยู่กับพี่นานถ้า75ค่อยซื้อเครื่องใหม่โอเคไหม อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว ทำเอง อ้าวเฮ้ยไปเฝ้าไปอีกแล้วเว้ย <laughs> หลับแกหลับ
นอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
เมื่อคืนนอนประมาณ4 ทุ่ม
ให้มัน
ตื่นตีหนึ่ง
ถ้ามันห่างอย่างนี้
แล้วไม่หลับอีกเลย
แตะเอาลงมาแตะแล้ว
เราหมุนนี่ลงมาใหม่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หรือต้องปรับใหม่
ปรับตรงนี้พอเราตั้งนี้เสร็จไปไหมเราตั้งนี้ครับ จึ๊บเสร็จแล้ว
อ๋อ เราไม่ต้องหมุนดอกกุญแจ
ไม่ต้องแล้วล็อกก็ยังอ่ะ ล็อกนี่ลังล็อกนี่ยังล็อกยังล็อกแล้วนี่
ก็ล็อก พอไม่ต้องแน่นมากใช่ไหม
ไม่ต้องแน่นมาก
ไม่กระเด็นกระดอนออกมาโดนตาคนตัดนะ
ไม่กระเด็นกระดอนเอานี่ออกได้แล้ว โอเคไหม
เอาละ
แล้วเราก็เลื่อนดูว่าติดไหม
ไหนเลื่อนเลื่อน
ไม่ติด ไม่ติดแสดงว่าใช้ได้
ถ้าไม่เป็นรอย
อันนี้ ปรับนี่
ไม่เป็นรอยใช้ได้เนี่ย
ไม่ใช่
นะ
เสร็จแล้วแต่ยังไม่จบนะ
แล้ว เอา
ฝืดไปอาจารย์
นั่นน่ะ
ฝืดเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย
ลงไปจ่อแล้วก็
นี่
เป็นรอยจะไม่ได้
ล็อก ล็อกเสร็จแล้วก็เลื่อนตรงนี้
มันขูดอะไร
แล้วคุณจะต้องขูดอย่างนี้ไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไร
เลื่อน ล็อกยัง
อ๋อ
ขูดไม่เป็นไรให้เป็นรอยกันจะเป็น
โอเคเอาขั้นตอนใหม่
แล้วตั้งใหม่
อ่ะอันนี้ก่อนนะ
เราจะเราวางนี้นะเยอะไปยังไงก็ได้
ก็ลงมาเลยครับลงมาแตะแค่แตะ
มือนี้ก่อน
แค่แตะ
แค่แตะ
แล้วก็ล็อก
แล้วก็ล็อกตรงนี้
อะไรของมัน
แล้วเราก็โยกดู ว่ามันอะไรไปเปล่า
เป็นรอยยัง
แตะเหรอนี่ยังไม่แตะเลย
โอเคน้อยละ
เกมมันเป็นรอย อันนี้แบบนี้ไม่เป็นรอย
แตะยัง
ยังเหรอ
ตาพี่เขาไม่ดีหรือว่าตาใครไม่ดีกันแน่วะ
ยังไม่แตะ
ใครไม่แตะ
นะ
ดอกนี้ดอกนี้ ดอกไหนไม่แตะ
ดอกนี้
ดอกไหนไม่แตะ
อ่า
ใช่มันจะไม่แตะจริง
อ่า
ตาดีเนี่ยเราเนี่ย ต้องเชื่อเขาเมียเขาอายุ24ถ้าเขาไม่ตาไม่ดีเขาทำไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พอแล้วอย่างนั้นอ่ะ
เอา
พี่
ตั้งให้มันตรงนี้เป็นรอยมันแล้ว ตั้งมันดีๆแต่เราจะ หนุ่มหน้ามนจังหวัดตากมีคำขวัญอะไรครับ
หอยใหญ่อ๋อไม่ใช่ครับ
อุ้ยไม่ใช่เรื่องละ อะไรอ่ะ
เนี่ยพี่เห็นไหม
นี่เจอก่อน
เนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยเสร็จแล้วโอ้โหนี่ perfect มาก
เนี่ยเพราะ พี่ลองโยกเลยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก่อนนะ
รู้สึกไหม
อืม
รู้สึกว่ามันฉีกๆไหม
อ่า
นั่นแหละ
นิดหนึ่งติด
เออ
ติดเว้ยติดนี่บ้าเปล่าเนี่ย
ล็อก
โอ้ยตายแล้วติดหมดติดเกินไปติดเกินไปเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น มันไม่มีอะไรนี่ดูมือดิมันง่ายจะตาย
นี่นะ เวลาพี่ตั้ง
ปล่อยนี่ก่อน
พี่ต้องมาตั้งข้างล่างนี้
อืม
ล็อก
ปุ๊บ ยกปล่อยมือ เนี่ยโล่งเชียแค่นี้เองนะ จริงๆมีแค่นี้จริงๆมาทำใหม่ เหมือนเมื่อกี้เลยเอ๊ะพวกนี้ทำไมชอบมือหนักนะ โอ้โหอันนี้รอยเป็นมิลเลยอ่ะ รอยเยอะมากนะไม่เห็นรอยเค้งเต้งเลยอ่ะ
ก็เนี่ยที่ กดครั้งแรกอะ
กลัวมันไปบาดแท่น
อย่าปล่อยอย่างเขานี่ยันดิเชื่อผมดิ เอาปล่อยมือ นี่ อันนี้ติดไหม เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเพราะอันนี้หรือเป็นเพราะอันนี้สมมติเราคิดว่าเป็นเพราะอันนี้สมมตินะสมมติเป็นเพราะอันนี้ผมคิดว่าเป็นเพราะอันนี้ อันนี้ไม่ติดเป็นเพราะอันนี้ ตกไปเราต้องดูออกดิ
ติด
โอ้โหมันสูงเลย เนี่ยพี่ เข้าใจเนี่ยที่ตั้งอย่างเงี้ยแล้วมันเกินมา5 มิลเนี่ยเกินมา5ประมาณ5 องศาเนี่ยไม่ใช่นะขึ้นอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม อย่างเงี้ยจำได้ไหมผมไม่ให้50 องศา
คือถ้าอย่างนี้เราล็อกใหม่เลยนะ
อ้าวอันนี้มันหมุนได้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ต้องเลยนะ
แล้วหมุนตัวไหน
ไม่ใช่หมุนไม่ใช่หมายถึงว่าเอาขึ้นมา โอ้อันนี้ตั้งนี้ผิดตั้งนี้ผิดวิธีนะ
ตรงนี้มันจะอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้
หมายถึงว่าเราล็อกเข็มใหม่ให้มันลงใหม่
มันก็จะไอ้นั่นมากไป
เออ นี่แค่นี้
อันนี้ล็อกนั่นนะล็อกนั่นแล้วนะแต่ก็ไม่ต้องแน่นมากนะไอ้ตัวเข็มเนี่ยไม่ต้องแน่นมาก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแน่นจนแน่นมาก
เนี่ยเสร็จแล้ว คือแค่คุณตรงนี้อันนี้ถูกอันนี้ผิด ใช่ไหมตรงนี้ถูกตรงนี้ผิดเข้าใจนี้ไหมเข้าใจความหมายไหม
ครับ
ฉะนั้นจะเผลอมันมีเรื่องของการดันอันนี้มีการดันกลับไปด้วยไงเข้าใจปะ ก็วางไปนี้
อันนี้เป็นมอคค่านะอาจารย์
ไหนวะ
นะ กาแฟใส่ผสมช็อกโกแลต
จริงเหรอมีเหรอเห็นไหมโล่งเลยเห็นไหม
เอ้าก็กดเอาเองดิ
แค่นี้ไม่มีอะไร ทีนี้สมมติจะทำเสร็จว่าอันนี้เราคิดว่าดีละแต่มันมีการฝืนนิดนึง ลองดูมันจะเปิดไหม เปิดไหม เปิดไหมเปิดนิดนึงดูเพราะเกิดเพราะอะไรดูนะ เราคิดว่าผมคิดว่าเป็นเพราะตรงนี้ใช่ ผมก็ยกแบบนี้ ไม่เปิดละ โล่งเลยเห็นไหมนั่นแสดงว่าสิ่งที่เราคำนวณถูกอันนี้คือฝืนเราก็จับยกขึ้นมา ยกขึ้นไปรอ สมมติว่าเมื่อกี้เราไม่ยกจะเกิดอะไรขึ้น อาบน้ำมันเนี่ย
อาบสิ
น้ำอุ่นด้วย
จริงเหรอเริ่มอุ่นปะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
คือได้ปากเข็ม
อันนี้เห็นไหมมันติดมาเห็นไหมติดมา
ไม่ต้อง
ไม่
ติดยกขึ้นมา
แต่ว่า
เราต้องมั่นใจสุดๆแล้วเราค่อยเปิดเครื่อง นี่เสร็จแล้วนะ ติดนี่ติดตรงนี้ติดตรงร่องนี้ตรงหลอดกุญแจยกไปอีก นี่มีหลอดเลยเลยร่อง โอ้ยนี่มันแน่นแบบนี้ เสียวแทน ต่อมา step ต่อไปแล้วกัน พี่นกอ๋อ มีวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีที่ผมจะให้เด็กอันนี้คือวิธีสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพใช้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้จนกว่าคุณจะเริ่มคล่องแล้วพอคุณหลุดจากผมไปปุ๊บเมื่อไหร่คุณจะใช้วิธีในเรื่องของคุณแต่ถ้าอยู่ที่นี่ต้องใช้วิธีที่ผมสอนเท่านั้นก็คือการเสริมกระดาษ
ไม่งั้นเขา อ๋อรู้แล้วโถเอ้ย พี่ก็เอานี่ออกละก่อนจะตัดไม่งั้นพี่คาไว้อย่างนี้มันดีดเขานี่
เก่งมากเอาออกมาได้แล้ว พอละ วิธีใหม่ของผมก็คืออย่างนี้ครับ
โอ้โห